เดี๋ยวเราจะมาทำหมูหวานกันนะคะ เราก็ใส่น้ำไปครึ่งหม้อนะคะ เสร็จก็จะมี หมูสามชั้นนะคะ หั่นไว้นะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ครึ่งกิโล ก็จะมี กระเทียมทุบนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ 2 กลีบ ขิง 2 แว่นนะคะ แล้วก็ ข่า 2 แว่นนะคะ ใส่ไปนะคะ ใส่เกลือไป นะคะ เล็กน้อยนะคะ ก็จะ เปิดเตานะคะ ใช้ไฟอ่อนตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ใส่หมูลงไปเลยนะคะ เราจะตุ๋นให้ หมูสามชั้นเปื่อยก่อนนะคะ ค่อยจะมาปรุงรสเป็นหมูหวานนะคะ แล้ว น้ำหวานๆนะคะ น้ำหมูหวานก็จะได้แทรกซึมเข้าไปในตัวหมูได้ดีนะคะ ถ้าหมูเปื่อยแล้วนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ ก็เตาไฟฟ้าก็จะยากนิดนึงในการตุ๋น เพราะว่า เราก็คอยเบาไฟเร่งไฟอย่างนี้นะคะ ถ้าไฟมันตกลงเราก็ เร่งนะคะ ถ้าไฟมันแรงไปก็เบาลงอย่างนี้นะคะ สลับกันนะคะ เดี๋ยวตุ๋นได้ที่แล้วเรามาเจอกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ตุ๋นหมูสามชั้นมาได้ประมาณ 40 นาทีแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ แม่ขุนทองเช็คดูแล้วนะคะ หมูก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะยกลงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดเป็นหมูหวานกันนะ ก็เปิดเตาเลยนะคะ เป็นน้ำมันกระเทียมเจียวไว้นะคะ เดี๋ยวจะใส่หอมลงเจียวนะคะ เจียวให้หอมเลยนะคะ เบาไฟลงให้เบาสุดนะคะ เราจะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำปลาไปนะคะ 2 ทัพพีนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราชิมรสเอาตามชอบนะคะ ค่ะ แม่ขุนทองลืมใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ ที่โขลกไว้นะคะ ใส่ไปตอนนี้เลยค่ะ ค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำทำสีไปตามชอบนะคะ ไปหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยตักหมูที่เราเคี่ยวไว้นะคะลงไป น้ำซุปที่เหลือก็ทำต้มจืดอะไรได้นะคะ เราจะสังเกต น้ำหมูหวานนะคะ มันจะเป็นเดือดแบบฟองโตๆอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเริ่ม เหนียวขึ้นแล้วนะคะ เข้มข้นขึ้นนะคะ นะคะ ตัวนี้ ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าใครจะชอบเหนียวแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่แม่ขุนทองก็เคี่ยวมาประมาณ 3-4 นาทีแล้วนะคะ ก็เข้มข้นแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เพราะหมูก็สุกแล้วนะคะ ก็ปิดเตาค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หมูหวานของเรานะคะ ไปทานคู่กับเมนูต่างๆได้นะคะ คลุกข้าวทานกับน้ำพริกก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็น น้ำพริกลงเรือก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่ขุนทองจะนำเสนอในคลิปต่อไปนะคะ